ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีมีด พับอเนกประสงค์ ยี่ห้อหนึ่งมาให้ชมนะครับ ก็เป็นมีดที่ยี่ห้อโด่งดังระดับโลกเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น มีดสวิตยี่ห้อ Victorinox นะครับ เป็น Victorinox นะครับ อันนี้เป็นรุ่น Climber นะครับ ที่แปลตรงๆภาษาไทยก็คือปีนเขานะครับ เป็นรุ่น Climber นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขนาดกลางของเขานะครับ มันจะมีตัวขนาดเล็กกว่านี้ ที่เป็นตัวคลาสสิก เอส ดี นะครับ แล้วก็ตัวที่ใหญ่กว่านี้ก็คือตัว ตัว ที่ยาวกว่านี้นะครับ มันจะมีตัว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มิล ตัวนี้ เก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ประมาณ เก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ เขาก็นิยมเรียกว่าเป็นตัว เก้าสิบเอ็ด มิลนะครับ จะเป็นตัว สาม ชั้นนะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สาม ชั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู รายละเอียดต่างๆนะครับ ตัวนี้จะมี สิบสี่ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ สิบสี่ สิบสี่ อย่างนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ มีด Victorinox ก็คือ มันดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เป็นมีดที่ไม่คุกคามนะครับ พกใส่กระเป๋าใส่เป้อะไรได้นะครับ ผู้หญิงผู้ชายสามารถใช้ได้นะครับ มันดูไม่คุกคามนะครับ มันดูหน้าตา ไม่เหมือนมีดนะครับ เดี๋ยวมาดู อย่างแรกก่อนนะครับ อย่างแรกจะเป็นใบมีดหลักของเขานะครับ ใบมีดใหญ่นะครับ ก็ใบมีดของเขาน่าจะยาวประมาณ หกสิบหก มิลหรือเปล่า ผมวัดดูนะครับ อ่า โดยประมาณนะครับ หกสิบหก มิลนะ นี่นะครับ ก็ยาวประมาณ หกสิบหก มิล หก เซนกว่านะครับ ก็ ใบมีดทำมาจากสแตนเลสนะครับ เกรด เกรดอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ พยายามหาข้อมูล อ่า หลายๆที่นะครับ มันไม่ได้บ่งบอกว่าเป็น อ่า โลหะเบอร์อะไรนะครับ แต่ถ้าให้เดาก็อยู่ประมาณเกรดประมาณ เอ ยู เอส แปด ประมาณนั้นนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ใบมีดก็คมมากนะ มาดูชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองก็เป็นมีดจิ๋วของเขานะครับ มีด ขนาดเล็กนะครับ มีดสำรองนะ เอาไว้เหลาอะไรได้นะครับ เหลาดินสอเหลาอะไรได้ เวลามีดหลักทื่ออะไรอย่างนี้ ก็ใช้มีดรอง อ่า ต้องบอกกันนะครับ Victorinox อ่า จะไม่มีระบบล็อกตายตัวนะครับ เป็นระบบล็อกแบบ slip joint นะครับ ก็คือ พับได้เลยนะครับ จะไม่มี liner จะไม่มีอะไรล็อกเลยนะครับ เขาเรียกว่า slip joint นะ มาใช้การ ล็อกด้วย ด้วยแผ่นมันนะครับ ที่มันให้ เวลาจะพับก็คือพับได้เลยนะครับ ไม่ ไม่ล็อกตายตัวนะครับ อย่างที่สามก็เป็นกรรไกรนะครับ กรรไกรของเขามีความคมมากนะ กรรไกรผมใช้บ่อยมากนะครับ กรรไกรแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น ที่เปิดขวดที่เปิดกระป๋องนะครับ แล้วก็เป็นไขควงแบนเล็กได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เอาไว้ไขอะไรเล็กๆน้อยๆได้ ตรงนี้ก็ทำมีความคมบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ถ้าเอาไว้เอาไว้เปิดกระป๋องกระป๋องนมมะลิสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น อ่าไขควงแบนนะครับ แล้วก็ที่เปิดขวดฝาจีบนะครับ ที่เปิดขวดฝาจีบแล้วก็ไขควงแบนขนาดใหญ่นะครับ จะสังเกตได้ว่าถ้ามีดยี่ห้อดีๆนะครับเขาทำไขควงแบนของเขาอะ มันหนานะครับ แต่เขามาเรียวปลายทำ taper เรียวปลายอย่างนี้นะครับทำให้มันใช้งานได้จริงๆนะครับ มันไขอะไรได้จริงๆนะ สังเกตจากหลายๆแบรนด์ทูของจีน คือหนาก็หนามาเลยนะครับ ไม่ได้ทำ taper อย่างนี้นะ อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ผมใช้จริงๆ แล้วก็ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะ เดาว่าเนี่ยจะเอาไว้ตัว ปอกสายไฟหรือเปล่านะครับ ปอกสายไฟอย่างนี้ แล้วก็ฝั่งนี้จะหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีที่เปิดไวน์นะครับ ตัวนี้ไม่เคยได้ใช้เลยนะ แทบไม่ได้ใช้เลย ที่เปิดไวน์ ผมว่าจะหาไขควงแว่นนะครับ หาเล็กๆ ไขควงแว่นที่มาใส่ตรงนี้เป็นไขควง แว่นเอาไว้ไขแว่นนะครับ แล้วก็ที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เล็กๆ ก็คือหมุดนะครับ แต่ของผมผมทำหายไปแล้วนะครับ ผมก็เลยหาเป็นหมุด อ่า เป็นหมุดมาตัดเอานะครับ เป็นเป็นเข็ม นะครับ มาตัดเอาแล้วก็เสียบไปตรงนี้ ของเดิมมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ มันเล็กๆเอง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้มันจะแกะยากหน่อย ตรงนี้ เอาไว้ อ่า ที่จริงมันเอาไว้ใช้หิ้วของนะครับ สมัยก่อนนะ สมัยที่ยังไม่มีถุงพลาสติกถุงอะไรอย่างนี้นะครับ เขาหิ้วของ เขาซื้อเนื้อซื้ออะไร เขาจะ เหมือนสางด้วยตะกร้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันถือแล้วมันเจ็บมือนะครับ เขาก็เลยถืออันนี้ แล้วก็ดึงห้อย ห้อยอย่างเงี้ย มันจะห้อยอยู่อย่างนี้นะครับ สมัยก่อนนะ สมัยย้อนที่ยังไม่มีถุงพลาสติกนะครับ ก็ตอนนี้ผมว่าน่าจะไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ ผมไม่ยังไม่ ไม่เคยใช้อะไรเลยตัวนี้ เต็มที่ก็จะเอาไว้ดึงอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ดึงสปริงดึงอะไรได้อยู่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อันนึง ตรงนี้เป็นที่คว้านนะครับ คว้านไม้คว้านอะไรได้ แล้วก็เอาไว้เป็น เอาไว้ร้อยหนัง เย็บหนัง เย็บรองเท้าบูทเวลาขาดอะไรได้นะครับ ก็ร้อยเชือกเข้าไปตรงนี้แล้วก็ ทิ่มลงไปแล้วครับ แล้วก็ตึงเชือกอะไรอย่างนี้ นะครับ ก็ หมดแค่นี้นะครับ อุปกรณ์ แล้วก็มีอยู่สองอย่างอยู่ตรงนี้ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Victorinox เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไม้จิ้มฟันนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ นี่นะครับ เป็นไม้จิ้มฟัน เอาไว้ทำความสะอาดซอกซอนอะไรได้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ที่ผมชอบมากเลย ตรงนี้ก็เป็นแหนบนะครับแหนบขนาดจิ๋วๆอันนี้ได้ใช้จริงๆนะครับได้ใช้ บ่อยด้วยนะครับ แหนบขนาดเล็กๆนะครับ ก็ซ่อนอยู่ตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีโอริงตรงนี้เอาไว้ร้อยเชือกผมร้อยเชือกไว้นะครับ ก็ Victorinox ก็ผ่านมือมาหลายชิ้นนะครับส่วนใหญ่จะผ่านมือก็จะเป็นขนาดเล็กๆนะครับผมชอบที่มันเป็นขนาดเล็กๆตัวที่มี สองสามชิ้นนะครับตัวคลาสสิก เอส ดี อะไรเนี่ยผมจะมีหลายอันนะครับบางทีก็ให้คนนู้นบ้างคนนี้บ้างนะครับก็ตอนนี้มีตัวนี้ที่เก็บไว้อยู่นะครับตัวนี้เป็นตัวชิ้นแรกที่ผมมีนะครับเป็น Victorinox ที่ผมเคยซื้อมาชิ้นแรกเลย ที่ซื้อ Victorinox นะครับก็เลยเก็บไว้จนถึงทุกวันนี้นะครับได้ใช้ด้วยใช้บ่อยด้วยนะครับ เวลาไม่อยากพกมีดพับที่ไปตามสถานที่ที่เขาเข้มงวดอะไรอย่างเงี้ย ตามห้างตามบูธอะไรอย่างเงี้ยที่เขามีการตรวจอาวุธตรวจอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้พา ไม่ได้พกมีดพับไปนะครับก็พกตัวนี้ไปเหน็บ มันดูไม่คุกคามนะครับมันดู มันดูเป็นเป็นเครื่องมือนะครับไม่ได้ดูเป็นอาวุธซะทีเดียว มีดมันไม่ได้เป็นอาวุธอย่างเดียวนะครับมันทำประโยชน์ได้เยอะเลยมากกว่าอาวุธที่ใช้แทงกันใช้การใช้การฆ่ากันซะด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ประกับด้านนอกนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะอันนี้เป็นสีแดงนะครับ ก็ประโยชน์ของเขาสีแดงก็คือที่สวิต มันจะมีหิมะนะครับคนออกแบบเขาก็เลยทำเป็นสีที่ฉูดฉาดนะครับสีที่ เวลามันร่วงอยู่ตามหิมะอะไรอย่างเงี้ยมันดูออกมันดูง่ายนะครับมันหาเจอง่าย ก็เป็นสีแดง ของเขาทุกวันนี้มันมีหลายสีนะครับมีสีเหลืองสีดำสีน้ำเงินอะไรก็มีนะครับ แต่ที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของ Victorinox ก็คือสีแดงนะครับสีแดงอย่างนี้ วัสดุเป็นพลาสติกนะครับเป็น เอ บี เอส นะครับประกบสองด้าน โลโก้ก็จะฝังโลหะเข้าไปนะครับ แต่เนียนมากนะเนียนมากทำดีมาก ผมก็แปะกันลื่นไว้นะครับ แปะ ให้มันคล้ายๆเวนเกอร์เลยนะครับ นี่มันจะอยู่อย่างนี้ ก็ประมาณนี้นะครับเอามาให้เพื่อนๆชมผมว่าคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับมีดเกี่ยวกับอะไรอย่างนี้นะครับผมว่า สักครั้งหนึ่งนะครับต้องมีนะครับ Victorinox ต้องมีไว้ใช้ติดบ้านนะครับผมก็เอาไว้ใช้ติดบ้าน ติดเป้ติดรถบ้างบางทีนะครับได้ใช้บ่อยมากนะครับกรรไกรได้ใช้บ่อยมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเอามาให้เพื่อนชม Victorinox รุ่น CLIMBER นะครับสิบสี่ อ่าฟังก์ชันการใช้งานนะครับเพียงพอต่อใช้ชีวิตประจำวันเกินซะด้วยซ้ำนะครับ เกินเกินที่เราใช้ซะด้วยซ้ำนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่รับชม